สุขบัญญัติ 10 ประการ
ตอน สาเหตุของการป่วย มันจังเกมนี้ ชิว สงสัยจะป่วยอีกแล้วเรา แย่จัง ตาหวาน บ้านของเราสวยดีเนาะ ใช่แล้ว สวยมากเลย ต้นกล้า เดี๋ยวเธอทำภูเขาด้วยสิ เดี๋ยวบ้านของตาหวานก็จะเสร็จแล้ว ได้สิ แต่ตาหวานต้องทำสระน้ำด้วยนะ ถ้าเราทำเสร็จน่าจะสวยแน่ๆเลยเนาะ ต้นกล้าตาหวาน พวกเธอเล่นอะไรกันน่ะ เราขอเล่นด้วยคนสิ ได้สิ พวกเราต้องการกำลังเสริมอยู่พอดีเลย งั้นให้มารุมช่วยทำตรงส่วนกำแพงนะ ได้สิ เดี๋ยวเราทำเอง ฮ่าฮ่าฮ่าชิว ตายแล้วมารุม ทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะ เห็นไหม พังหมดเลย ขอโทษนะตาหวาน เราไม่ได้ตั้งใจนะ หยี ขี้มูก น่าเกลียดจัง มารุม เธอป่วยเหรอ อ๋อ นิดหน่อยนะ คือช่วงนี้เราไม่ค่อยแข็งแรงนะ มารุม ทำไมตัวเธอถึงได้มีผื่นขึ้นเต็มเลย ใช่ใช่ ผื่นขึ้นเต็มเลย เพราะเราป่วยนี่นา ซุปเปอร์บอย ว่าไงพวกเรา ทำอะไรกันอยู่ พวกเรากำลังเล่นทรายกันอยู่ แล้วมารุมก็มาจามใส่ ดูสิ พังหมดเลย ใช่แล้วใช่แล้ว พังหมดเลย ก็เราขอโทษแล้วนี่นา เราไม่ได้ตั้งใจ ก็เราป่วยนี่ มารุม เธอไปทำอะไรมา ถึงได้ป่วยแบบนี้ ก็ช่วงนี้มีเกมมันๆเยอะ เราเลยเล่นจนดึก แล้วช่วงนี้อากาศร้อน เลยถอดเสื้อ แล้วเปิดแอร์แรงไปหน่อย พอเผลอหลับ ตื่นขึ้นมา ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ยังจะมาหัวเราะอีกนะมารุม รู้ไหมว่าสาเหตุที่มารุมป่วย เกิดจากอะไร เกิดจากอะไรเหรอซุปเปอร์บอย ก็สาเหตุที่มารุมป่วย เพราะมารุมไม่ยอมพักผ่อนไง ชอบถอดเสื้อ แล้วเปิดแอร์เย็นจัดอีก จึงทำให้เป็นแบบนี้ ว่าแล้วเชียว เพราะมารุมทำตัวแบบนี้ไง เลยป่วย การที่พักผ่อนน้อยทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอ เมื่อร่างกายอ่อนแอ ภูมิต้านทานก็จะอ่อนแอตามไปด้วย เมื่อมีเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายก็จะทำให้ป่วยได้นะ ที่สำคัญ เวลาป่วย อย่าลืมใช้ผ้าหรือหน้ากากปิดปากปิดจมูกไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่แพร่เชื้อไปสู่คนอื่นอีก ช่วงตอบสนุกกับสุขบัญญัติ คำถาม เด็กๆอย่างเรามีวิธีป้องกันอาการป่วยได้อย่างไร ข้อ 1 เล่นเกมจนดึกและกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ข้อ 2 พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย และกินอาหารที่หลากหลายครบ 5 หมู่ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 2 พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย และกินอาหารที่หลากหลายครบ 5 หมู่
สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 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 ประการ